สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาลองรีวิวนักเตะอาบังคนนี้เลยนั่นเองครับ นั่นก็คือ Taremi นั่นเองครับ หรือ Taremi นั่นเองนะครับ skill boost ของ Taremi ครับก็คือกองหน้าตัวต่ำนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ stat นะครับคุยไปแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย ไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปชมกันเลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับผมมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ
的比赛往往都非常精彩。
โอเคครับ เกมแรกครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับ
阿什拉夫· 哈基米，乔克尔
คิมี่ครับ เดวี่
快速铲断了对方的球。
คูลิบลีครับ
戈麦斯
พาไปสโค นะครับออกบอลมาที่
尝试找乔克尔，
โจโฮครับ
乔克尔，
Taremi เราอยู่ไหนวะเนี่ย อืออ่ะไปลูก corner ฮะ
球打在了方。
ประมาณนี้แล้วกันฮะ คูลิบาเลียบอือหือ
机会是有的，可惜。
รัวมาก ปาวา ออกมาที่มาทิอุสครับ
马图斯、格雷茨卡、
กอเลสกา ก็มาที่ซานี่ครับน่าจะเป็นบอล
戈麦斯、
ทีมชาติเยอรมนีนะ
库里巴利果断上前把球断了下来，
ดูท่าแล้ว โอ้โห
球权转换。
จ่ายไม่ดีครับ ปาวา มูลเลอร์ครับ มาทิอุส
马图斯、戈麦斯、
ออกมาที่มูลเลอร์ครับ
托马斯·穆勒，
มูลเลอร์จะไปไหม
穆勒带球冲向禁区，他选择凌空抽射，
ลูกนี้ โอ้โห
产生了机会。
สวยเลย ลิเวอร์พูลโดนนำอีกแล้ว
这个时候就能看得出来，他在这种情况下有多么的冷静，多么的自信啊！
อาคิมิครับ
僵局被打破，目前比分一比零。身边有队友上来支援了，这个球有机会啊！
นะครับ โจโคครับ
乔克，
มอง Taremi ครับโอ้โห
防守队员先把球解围出去，但处理的不太理想啊，对手还有机会，在后场把球给断了。
ครับทาเรมี่ครับ อ้าวฟ้าครับผม
拜仁进攻有力了犯规，吹的是这第二下，
ลองปั่นดูสิอือหืออ่ะเรียบร้อยครับ
没有给门将留任何机会。
เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ
目前双方是一比一打平。
โชชูคิมิครับมาเทส ปาวา
穆勒带球冲向禁区，
ครับสโคสโค
机会来了，
ลูกนี้โอ้
漂亮的防守如此大的压力，还能处理这么冷静，可以说是非常关键了。
นะครับหลังจากหลังเปลี่ยนกองหลังไปนะฮะรู้สึกว่าเละเทะกว่าเดิมอีกนะ
是，比分被改写成了二比一。
นะครับ โชโคครับ
乔克尔，
ลูกนี้โอ้โห
裁判示意伤停补时两分钟，
แทบไม่มีแรงเปิดเลย เฮ้ยตาเรมี่เรียบร้อยครับผม
能把比分追平吗？这球有了。好的，随着裁判的一声哨响，下半场的比赛开始了，由拜仁先开球。
มาเนโกเมสครับ ฮูเมล อาวา มูเลอร์ครับ วันนี้นะครับเยอรมันเจอ
约书亚·基米奇，
ทีมชาติญี่ปุ่นฮะ
萨内，这是想传给戈麦斯的。
มีใครเป็นแฟนบอลทีมชาติญี่ปุ่นบ้างไหมฮะขอเสียงหน่อยเร็ว
裁判，
เปิดไปที่ฟานไดครับ
范迪克、斯科尔斯、
ไปครับ พอสโค
戴维斯、斯特林，
มาที่ตาเลมี่ครับ
这次队友的支援很及时。
ออกบอลมาที่
杰拉德，
เจอราดอืมกำลังจะม้วนตัวเมื่อกี้
球被对手拿到了。
มาครับฟานได
球权被范迪克给抢了过来。
กู
戴维斯、
นะครับ
斯特林、
ตาเรมี่ครับ
拉希姆·斯特林，
ประจำจุดแล้วถึงไหมถึงด้วยโอ้โห
传球梅开二度，看得出来，他对自己的状态是相当的满意啊。来看一下进球回放，首先是这个极具威胁的边路传中，创造出了机会。
นะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งฮะ
最后的射门也不赖，一记头球攻破了对方门将的十指关。面对落后的局面，拜仁慕尼黑会做洛塔尔· 马特乌斯、
โอ้ชนกัน มาเทสครับ กอเลสกา
戈麦斯、
มาริโอโกเมส
马里奥·戈麦斯，
อืม
这次进攻本来可以成功。
อ้าวฟาว โอ้ยติดครับ นี่เปิดเข้ามาตรงกลางครับโอ้แล้วฮูเมลครับเป็นคนสังหารไปฮะ
拜仁打入了一粒精彩的进球，创造性的比分打平。场边的球迷沸腾了，他们希望自己的球队能再接再厉，赢下这场比赛。
การเปลี่ยนตัวนะฮะไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปดูชื่ออีกทีนึง
恰到好处啊！最后用一记头球把球送进了对方的大门。比分被改写成了三比三。
โจโคยังอยู่ เจอราร์ดยังอยู่
他们的进攻现在明显是要慢工出细活啊！双方拼抢很激烈，球出界了。
แล้วใครอ่ะ นะครับโจโคครับ อืม
格雷茨卡、
อเลสกา
洛塔尔·马特乌斯，
โกเมส
比赛即将结束，还剩下五分钟，让两队一决胜负。
ซาเน่ สโคอ้าวติดครับอ๋อรู้ละ
马特乌斯，这球没传好，拜仁队员拱手送出了球权。
น่าจะเป็นเดยอง เดยองน่าจะมาแทนเจอราร์ดไหมไม่แน่ใจนะ
第四官员公布了补时的时间，
เอาสิบแล้วครับเอาไปครับ
五分钟啊！
จังหวะสุดท้ายครับทาเรมี่ครับทาเรมี่
单枪匹马直奔球门。
โอ้โห
胡梅尔斯这次抢劫的时机把握得非常好，
เราเนี่ย อืม
危险区域啊，还是应该选择更稳妥的处理方式，比如直接把球抱住。中场哨声响起，双方最终是战还好吧？
อ่ะเกมที่สองครับลิเวอร์พูลไปเยือนนะครับ
千万不要忘了啊，还有美好的足球比赛在陪伴着大家。
เจอไอคาร์ครับ
我是王涛，本场比赛的解说席上啊，依然是由苏东老师和我陪伴大家。
มาด้วยสี่สามสามฮะ ส่วนลิเวอร์พูลก็มาด้วยห้าสองสองหนึ่งครับ
我想今天一定会有一场梦幻般的精彩较量啊！
หัวหอกคือตาเลมี่นั่นเองครับ
谢谢王涛。如果说我有什么最期待的东西的话，那就是一个老朋友和一场球赛。
มาเริ่มเกมครับ ไอคาร์เป็น
好在这两样今天可都有了。
ฝ่ายเคลียร์บอลก่อนฮะ เบคแฮม
诺塞尔马兹拉维、
กุนโดกะ
贝克汉姆、贝纳尔杜姆。
ไหวนะดูครับ
这次拦截啊，真的非常漂亮，让对手之前的组织全部变得徒劳无功了。
โจโคครับ Taremi ออกบอลมาที่โจโคครับ เจอราร์ด
球交到杰拉德这里，
ไปครับ เจอราร์ดครับ ลูกนี้ เปิดมาอย่างนี้ตาเรมี่
好机会来了，
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
门将把球控住了。
เจอตอ เจอตอเมื่อกี้
卢克肖、
ลูกชอ
费尔南多· 托雷斯、
คาสโกครับ มาที่ตอเลส ตอเลสจะ
京多安，
ออกไปทางขวาครับ
平局让他们踢得好像更有耐心了啊！
ถึงไหมถึงซาก้าไหม เนี่ย ถึงอยู่ ครับ ซาก้าลูกนี้จะปันไปเองแน่ๆเลย
玩得很花呀！这球处理的方式啊，我觉得有待商榷啊。平抢成功，球已经易主了。
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปครับ เป็นลูก corner ครับ นี่เปิดมา โอ้โห
进球产生了，当然他也不会浪费这样的机会，一个头球轻松的将球顶进对方大门。
ถือว่าเสียลูก corner บ่อยเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับ
僵局被打破，目前比分一比零。
นักเตะไม่กระโดดนะ ไปครับ เจอแล้วครับ ไปครับ
他选择带球向前推进，
โอ้ยจับบอลแป๊ดไปนิดนึงครับ
门将把滚过来的皮球给抱住了。
ตอนนี้
诺塞尔马斯拉维，
อ๋อ
这是一次前场断球，他们的高位逼抢收到了不错的成效啊！球进喽，他们扳平了比分。哦，这脚射门势大力沉，门将一定很难忘记这个球。
เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ
目前双方是一比一打平。
ตาเลมี่ครับ ลูกส้มหล่นมาเรื่อยๆฮะ โรจิลฟันไดออกมาที่วานเดดูครับ
贝纳尔杜姆、
คาราสโก
卡拉斯科
ตอเลส ตอเลส
抢断成功，球权又回到了他们脚下，交给了小贝。
ไปครับ เดวี่
保罗·斯科尔斯，
สักครู่ครับ ไม่รู้ต่อกี่
场上一声
หมดครับ ลุ้นครึ่งหลังต่อครับ Taremi ครับ
下半场比赛的争夺现在开始。
ยิงได้สองนัดซ้อนเลยฮะ
斯科尔斯，
สโคครับ ไปที่เดวี่ครับ
阿方索·戴维斯过来帮忙进攻的队友，这是到位了。
โอ้โหสโค โดนชน โอ้ แล้วแบบไม่ฟาวด้วยครับ
托雷斯，
สเตอร์ลิงครับ ต้องมาช่วยก่อนฮะ สเตอร์ลิง
防守队员的铲断造成了对方丢球，
ซาก้าครับซาก้า อ่า โอเค
这界了，漂亮，球被他控制住了。
วันได้มาทั้งตัวเรื่องหัวใจฮะ เมื่อกี้
斯特林，
ไปครับ ลูกนี้ Taremi ครับ
看看他会作何选择。
ลูกนี้ลองเปิดดูซีไม่ถึงฮะอืม
这次抢断非常的关键啊，让对手。
之前的进攻组织全都白搭了。
ที่ต่อเลยครับ คาราสโก ออกไปที่เบคแฮมครับ
拿球的是贝克汉姆，
ที่
京多安，
ซาก้าจนได้
防守方拦截了这脚传球，危机解除。
โอ้ครับ แน่ <laughs> เรื่องอะไรวะ ตอนนี้มีครับโอ้ยลูกนี้จิ้มสวยฮะ
斯特林，
สโตนครับสโตนเพื่อนร่วมทีมชาติเดียวกันสเตอร์ลิงอือไม่ได้เมื่อกี้
他们又把球权交给了对手。
เอา
斯特林，乔克尔，
โอ้ลูกชอครับรวบไปได้
卢克肖成功抢到了球。
ต่อเรสต่อเรสคาราสโก
扬尼克· 卡拉斯科
จิ้มไปครับที่เบคแฮม
拿球的是贝克汉姆。
อ้าวครับ
危机解除，这次拦截做得很成功。
แปดสิบแปดนะน่าจะมีเวลาว่างอีก นิดหน่อย
这次抢断有犯规嫌疑啊，但是主裁判认为现在是进攻有利，
มาแล้วครับ Taremi ครับลูกนี้
还要补时一分钟，全场机会非常好啊！
ลูกนี้ใส่สกอร์ไปได้เลยครับ
这个进球来的一点都不晚，他们终于取得了领先。从这段时间两队的状态来看的话，这球起来，主教练在调比赛结束了，客队反客为主，赢得了比赛的胜利。
โคเซ่มา หล่อๆในนาทีสุดท้ายฮะอ่ะจบเกมครับ โอเคครับสำหรับ Taremi ครับหลังจากที่อัพกองหน้าตัวต่ำเป็น boost สิบแปดไปนะครับ speed ปลายสูงขึ้นนะครับการทำประตูสูงขึ้นพลังการยิงสูงขึ้นการควบคุมตำแหน่งครับสูงขึ้นครับแล้วก็ความคล่องแคล่วว่องไวสูงขึ้นนั่นเองครับสำหรับ Taremi นะครับก็ให้ความรู้สึกที่เป็นกองหน้าที่สามารถพักบอลได้นะครับแล้วก็พลิกบอลดีนะครับแล้วก็ ในเรื่องของลูกกลางอากาศวันนี้อาจจะทำได้ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอทำได้อยู่นั่นเองครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกยิงมากกว่าครับลูกยิงนี่คมมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ